มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่าง ยอดมวยดัง แมลงกัดติดเชื้อในกระแสเลือด เสียชีวิตแล้ว กรณีดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่าง จำเนียร มนเกษตร อดีตนักมวยไทยชื่อดังค่าตัวหลักแสน อายุ 52 ปี ป่วยหนักหลังจากถูกแมลงไม่ทราบชนิดกัดที่บริเวณต้นขาซ้าย มีอาการหนาวสั่นเวียนหัวและเป็นไข้ ล่าสุดนะคะ อาการทรุดหนักเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา และแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด และพักรักษาตัวที่ห้อง ICU อายุรกรรมชั้น 3 อาคารร้อยปีโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ตามที่เสนอข่าวค่ะ ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายจำเนียร มนเกษตร อายุ 52 ปีหรือว่าดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่าง อดีตนักมวยไทยชื่อดังค่าตัวเงินแสน อยู่บ้านเลขที่ 128 หมู่ที่ 10 บ้านดงบ่อ ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยลูกสาวแล้วก็ญาติอยู่ระหว่างรอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล ทำพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่าง เป็นนักมวยไทยชื่อดังค่าตัวเงินแสน เมื่อประมาณ 30 ปีก่อน เป็นน้องชายของเด็ดดวง ป.พงษ์สว่าง และเป็นพี่ชายของตุ๊กตาทอง ป.พงษ์สว่าง แชมเปี้ยนมวยไทยเงินแสนอีกคนนะคะ เดิมเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด แต่มามีภรรยาแล้วก็มีครอบครัวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่าง เป็นนักมวยไทยที่มีชั้นเชิง ฝีไม้ลายมือเฉียบขาด หมัดและแข้งหนักนะคะ โดยเฉพาะแข้งซ้าย ที่เคยเตะคู่ต่อสู้ตกเวทีจนได้รับฉายา ซ้ายตกขอบ ทั้งนี้เคยเป็นแชมป์มวยไทยสนามมวยลุมพินี 6 สมัย และสนามมวยราชดำเนิน หลังแขวนนวมนะคะ เลิกอาชีพชกมวยไทย มาทำงานเป็นลูกจ้างที่เทศบาลตำบลยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ